ข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบ O-NET ปี 60 เรื่องเซตนะครับ ตัวโจทย์นะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าจะเป็นโจทย์ที่ไม่เหมือนกับข้ออื่นๆนะครับ ที่เป็นเรื่องเซตสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันไม่เหมือนอย่างไรนะครับ ตัวโจทย์นะครับพูดถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มี 60 ครอบครัวนะครับ ก็จะประกอบอาชีพอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือทำนาทำสวนแล้วก็เลี้ยงสัตว์ ซึ่งเรากำหนดให้เป็นเซต A B C ไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็มาดูข้อมูลย่อยกันครับ มีทำนาอยู่ 34 ครอบครัวนะครับ ก็ให้เป็น NA ทำสวน 30 ครอบครัวก็ให้เป็น NB ทำนาและทำสวนนะครับ ก็เป็น N ของ A intersect B นะครับ มีอยู่ 8 ครอบครัว จะเห็นว่าตัวโจทย์ไม่ได้ให้เลี้ยงสัตว์มาใช่ไหมครับ แล้วก็ทำนาและเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็จะเป็น A intersect C 23 ครอบครัวนะครับ แล้วก็ทำสวนและเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็จะเป็น N ของ B intersect C มีอยู่ 20 ครอบครัวนะครับ ถ้ามองเผินๆนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวโจทย์มันก็ให้ข้อมูลมาค่อนข้างครบเนาะแล้วก็ 60 นะครับ 60 เนี่ย ความหมายของมันก็คือ A union B union C นะครับ ถามว่าทำไมถึงให้เป็น A union B union C เลยล่ะครับ เพราะว่าข้อนี้เนี่ย universe กับ A B C union อ่ะมันมีสมาชิกเท่ากันนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าในที่นี้เนี่ยถามเป็นครอบครัวแล้วก็ตัวโจทย์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีประโยคบ่งชี้เลยว่ามีครอบครัวที่ไม่ทำอาชีพทั้ง 3 นี้เลยนะครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าทุกครอบครัวเนี่ยต้องประกอบอาชีพอย่างน้อยนะอย่างใดอย่างหนึ่งใน 3 อาชีพนี้แน่นอนนะครับ คือตัวโจทย์มันก็บอกอยู่แล้วอะในประโยคตรงนี้นะฮะต่อไปนะครับ ต่อมานะฮะประโยคเด็ดของเรานะครับเขาบอกว่าทำนาอย่างเดียว 6 ครอบครัว ประโยคนี้นะครับ ถ้าเราเขียนในเรื่องของการดำเนินการนะครับ มันก็จะเป็น n ของ a ลบในวงเล็บ b union c นะครับ ปิดวงเล็บแบบนี้ ถามว่าจากที่เห็นเนี่ยเราคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการใช้สูตรแบบนับสมาชิกไหมนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะฮะดังนั้นข้อนี้เนี่ยจุดประสงค์ของโจทย์นะครับเขาไม่ได้ต้องการให้เราใช้สูตรนะครับ แต่เขาต้องการให้เราใช้การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ในการเป็นตัวช่วยนะครับโอเคนะครับ ดังนั้นนะก่อนอื่นเราก็มาวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ก่อนละกันนะฮะเริ่มต้นนะครับทุกครั้งนะครับ พยายามอย่าลืมนะครับวาดuniverse ไว้นะครับ เพื่อจำกัดขอบเขตของข้อมูลนะครับจากนั้นก็วาดเซตครับ 3 เซตนะฮะ A B C นะครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อนะฮะ A B C นะฮะ จากนั้นนะฮะเราใช้คำว่าพยายามแล้วกันนะฮะใส่ สมาชิกนะครับในส่วนที่คิดว่าใส่ได้นะฮะลงไป เริ่มต้นนะครับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับทำนาอย่างเดียว6ครอบครัวนะครับซึ่งทำนาอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนนี้ถูกไหม จากนั้นนะครับเราดูอีกครับว่าเราพอจะใส่ตรงไหนได้บ้าง ซึ่งพบว่ามันใส่ไม่ได้เลยถูกไหมฮะไม่มีบริเวณไหนที่เราสามารถใส่ จำนวนหรือตัวเลขได้อีกแล้วนะครับดังนั้นนะครับในกรณีนี้นะครับเราต้องทำการกำหนดตัวแปรเฉพาะพื้นที่ขึ้นมานะครับ เราก็เขียนเลยนะครับกำหนด ให้ นะครับแล้วเราจะกำหนดบริเวณไหนล่ะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็จะให้พื้นที่ที่มันเกิดการทับซ้อนมากที่สุดนะครับซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเอง นะครับกำหนดให้ n ของ A intersect B intersect C เนี่ยมีค่าเท่ากับ x แบบนี้ นะครับกำหนดพื้นที่บริเวณนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้มันครอบคลุมทั้งหมดถามว่าพอกำหนดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะนะครับมาดูครับ ในส่วนนี้นะครับส่วนที่ แรงเงาไปเนี่ยถามว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับมันคือ A intersect B ใช่ไหมซึ่งเดิมทีบริเวณสีเหลืองเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ8ถูกไหมฮะแต่ถามว่า8เนี่ยมันเกิดจากบริเวณพื้นที่เนี่ยจำนวนทั้งหมด2ช่องนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการพื้นที่เพียงช่องเดียวนะครับก็คือช่องด้านบนเนี่ยมันจะต้องเป็น8ลบด้วย x ถูกไหม นะครับเช่นเดียวกันนะครับในบริเวณนี้ ทำคล้ายๆกันเลย ส่วนที่แรงเงานะครับก็คือ A intersect C ซึ่งมีค่าเท่ากับ 23 แต่ถ้าเกิดเราต้องการ พื้นที่แค่ส่วนเดียวไม่ต้องการ x ตรงกลางนะครับเราก็ต้องเอา23นะครับมาลบออกมันก็จะเป็น23ลบ x แบบนี้นะครับเดี๋ยว ตัวใหญ่ไปหน่อย แบบนี้นะฮะ23ลบ x นะครับเช่นเดียวกันนะครับในบริเวณนี้ ส่วนที่แรงเงานะครับก็คือ B intersect C ใช่ไหมซึ่งตัวโจทย์นะครับบอกว่ามันมีค่าเท่ากับ20แต่ถ้าเกิดเราต้องการพื้นที่แค่ส่วนเดียวไม่เอา x ดังนั้นนะครับพื้นที่ในส่วนนั้นเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ20ลบ x นั่นเอง นะฮะถามว่าต่อมาครับในส่วนนี้เจ้า2ส่วนนี้นะครับ สามารถ ใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่ว่าณตอนนี้เรายังไม่ใส่แล้วกันนะครับเราขอโฟกัสแค่ตรงนี้ก่อนนะครับเท่าที่ข้อมูลให้มาก่อนนะครับถามว่าเท่าที่ข้อมูลให้มาเนี่ย เราคิดว่าเราจะเริ่มทำที่ตรงไหนจะพิจารณาตรงไหนก่อนดีนะฮะ ทุกคนน่าจะตอบได้เนาะมันก็คือในบริเวณของ เซต A นั่นเองนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับถามว่าทำไมนะครับก็มันเป็น พื้นที่นะครับเป็นเซตเพียงเซตเดียวเนี่ยที่มีข้อมูลเนี่ยปรากฏอยู่ ครบทุกช่องนะครับถึงแม้ว่ามันจะติดตัวแปรบ้างก็ตามนะฮะโอเค เราก็มา พิจารณา NA นะครับซึ่ง NA เนี่ย มันก็จะประกอบด้วยพื้นที่ทั้งหมด4ส่วนนะครับก็คือ6บวก8ลบ x บวก23ลบ x แล้วก็บวก x นะครับซึ่ง NA เนี่ยตัวโจทย์เนี่ยมันบอกมาแล้วว่ามีค่าเท่ากับ34นะครับแล้วก็สามารถใส่ค่าไปได้เลยเนาะเป็น34เท่ากับ ลบ x ลบ x บวก x นะครับก็จะเหลือ ลบ x 6บวก8ได้14บวกด้วย23นะครับก็จะได้เป็น37นะครับประมาณนี้ ดังนั้นนะครับเราก็จะนำ34ไปลบนำ x ไปบวกนะครับก็จะได้ค่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ3แบบนี้ พอเราได้ค่า x แล้วนะครับเราก็เอา x เนี่ยกลับเข้าไปแทนในแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับแล้วก็เราก็จะสามารถหาพื้นที่ในส่วนที่เหลือได้แล้วนะครับคราวนี้มาดูคำถามนิดนึงนะฮะว่าตัวคำถามเนี่ยมันถามว่าอะไรนะครับคำถามนะครับมันถามว่ามีทั้งหมดกี่ครอบครัวนะครับที่ประกอบอาชีพเพียงอย่างเดียวนั่นหมายความว่าเราต้องเอาพื้นที่ในบริเวณนี้ ทำนาอย่างเดียว แล้วก็บริเวณนี้ทำสวนอย่างเดียวนะครับแล้วก็บริเวณนี้ เลี้ยงสัตว์อย่างเดียวเนี่ยมาบวกกันนะครับข้อนี้ก็เดี๋ยวไปคิดต่อเองเนาะไม่เฉลยละกันโอเคแค่นี้ครับ